บ้านแบบไหนที่จัดแล้วผู้หญิงจะมีอำนาจหรือว่าเป็นใหญ่
นี่ครับประตูรั้ว
อืมค่ะ
อันนี้คือผู้หญิงใหญ่ภายนอก หันหน้าออกหน้าบ้านประตูรั้วอยู่ขวามือ
แต่ถ้าหันออกอยู่ขวามือค่ะ
อันนี้คือตำแหน่งเสือ อันนี้คือมีอำนาจข้างนอก
อืมใครที่
มีอำนาจข้างนอกอย่างเช่นสมมติคุณเป็น working woman ทำงานคนเดียวทำธุรกิจคนเดียว
มีลูกน้อง
มีลูกน้อง
เออ
คุณมีประตูบ้านทางนี้อันนี้คุณจะมีบารมีในข้างนอก
ค่ะ อืม
ภายในอะไรที่ทำให้ ผู้หญิงบ้านหลังนี้เป็นบ้านเสือบ้านที่มีผู้หญิงมีอำนาจ
อืมก็เรียกว่าบ้านเสือนะคะ
เอานี้เราตีตรงกลางละกันว่าประตูทางเข้าตรงกลางเลย
อืม
นี่ครับ อันนี้คือช่อง107เซนอันนี้คือการจัดบ้านของบ้านเสือแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วตามหลักฮวงจุ้ยจริงๆจะไม่ค่อยให้เสือเป็นผู้นำ
ค่ะ
ถ้าเสือเป็นผู้นำเมื่อไหร่เนี่ยกลายเป็นว่า มังกรจะไม่ตามเลย คุณจะสังเกตว่าถ้าเมื่อไหร่ผู้หญิงทำงานเก่งเมื่อไหร่แฟนคุณจะไม่ทำงานเลยจะกินเหล้าไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่นใช้เงินอย่างเดียวโดยที่ไม่ช่วยคุณทำงานเลย
อืม อืม ค่ะ
ถ้าอยากได้ตำแหน่งที่มีบารมีเต็มที่นะครับ
ค่ะ
อาจารย์จะพูดโดยรวมแล้วกันว่าผู้หญิงทุกคนจะเป็นพ่อเป็นแม่หรือจะเป็นแม่หรือว่าจะเป็นพี่สาวหรืออะไรแล้วแต่คุณแต่ใครอยากได้บารมีเต็มที่ที่สุดคุณต้องนอนตำแหน่งนี้
โสดแต่งงาน อืม หลังบ้าน
ห้องนอนคุณอยู่ตรงนี้
อยู่หลังบ้านเลยหันข้าง
ใช่ครับหันหัวไปทางเสือเต็มที่
ค่ะหันออกหน้าบ้านเนี่ย หัวนอนอยู่ทางขวา
ถูกต้องแล้วต้องนอนห้องหลังนะชิดหลังเลย
ค่ะ ทำธุรกิจค้าขายโต๊ะเก็บตังค์ควรอยู่ทางไหนถ้าเป็นผู้หญิง
ตำแหน่งเสือจริงๆแล้วคือตำแหน่งเสือทั้งคู่นะครับ
ค่ะอืม
แต่ถ้าบอกว่าตำแหน่งเสือที่ดีที่สุด
ค่ะ
ต้องเป็นเบอร์2ครับ
อ่า
เพราะว่า อะไรเพราะว่าเบอร์2เนี่ยเขาอยู่ขวาสุด แล้วเขาก็อยู่หลังสุดเลยนี่ตรงนี้ชิดขวา
ค่ะ เออ
และตรงนี้ก็คือหลังสุดและหลังพิงกำแพงและ
ค่ะ อ๋อ
เห็นไหม กลายเป็นว่าเบอร์ 2เป็นตำแหน่งที่ตำแหน่งมันเป็นตำแหน่งเสือที่ดีที่สุด
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ